มาพบมาเจอกันแล้วนะคะในช่องเหรียญของรักของหวงซึ่งหลายๆท่านเมื่อเห็นเหรียญก็บอกว่าเป็นเหรียญปกติธรรมดาของท่านนะคะเพราะว่าท่านมีอยู่แล้ว ก็หวังว่า หลายๆท่านที่มีอยู่แล้วก็มาดูซ้ำอีกทีนะคะเพราะว่า ช่องเหรียญของรักของหวงก็เวียนไปเวียนมาลงเหรียญที่มีแล้วมั่งไม่มีที่มั่งก่อนหน้าพบไม่มั่ง ก็นำมาให้รับชม กันเรื่อยๆนะคะถ้าว่าใครที่ไม่ อยากดูก็เลื่อนผ่านก็ไม่ว่ากันนะคะแต่ถ้าใครที่ว่า มีความเมตตากรุณาชงเอ็นเป็นจองเล็กๆไม่ไม่ก็นำ เรียนไม้รับชมก็อย่าเลื่อนผ่านนะคะถือว่า ท่านก็ ดูเล่นๆไปสัก นาทีว่าว่านะคะเพราะว่าแต่ละคนก็เล่น้อยนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นเรียนสำคัญอะไร เรียนนี้ถ้าถูกฐานเล่นด้านหน้าก็จะทราบว่าเป็นเรียน โปโซอะไรนะคะเดี๋ยวจะพลิกให้ทุกท่านได้รับชมเป็นเรียนที่ผ่านการใช้มาแล้วนะคะดูจากเรียนก็รู้เลยนะคะว่า อ่าประเซียนกลับ เห็นชัดเลยนะคะว่าเป็นปโซสองพัน ห้าร้อยยี่สิบห้า ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าด้านล่างก็เป็นวัดพระแก้วนะคะ มีกันแล้วใช่ไหมคะทุกๆท่านถ้าไม่มีที่ก็ไม่ใช่นักสะสม ตัวยงแล้วนะคะ ส่วนมากเรียนนี่ก็มีกันอยู่แล้วก็น่าจงเรียนก็เราก็ห่วงอ่ะอยากแล้วก็ยังมีอยู่เสียเรียนเลยนะคะก็ถือว่าเป็นเรียน ที่นำไม้รับชม กันมั่งแล้วนะคะ เรียนนี้ก็เป็นเรียนที่ประเซียนใหญ่นะคะ จากการสังเกต ว่าประเซียนใหญ่ อ๋อมันมีอีกแบบนึงนะคะคือเรียนที่มีประเซียนเล็กนะคะซึ่งง่ายยาก นี่นะว่าเป็นประเซียนใหญ่เรามาสังเกตกันดูตีด้านหน้านะคะ ตีด้านหน้าอ๋อไม่ได้เอาตีชีมาแล้วก็เนี่ยนะคะถ้าว่าโดเด็ก คำว่าเดทนะคะโดเด็กไม่มีพื้นที่ว่างนี่ถือว่าเป็นประเซียนใหญ่นะคะแต่ถ้าเป็นประเซียนเล็กพื้นที่ที่คำว่าโดเด็กมันจะว่างอยู่ตอนเดียวนะคะ ไม่ได้เอาตีชีมาแต่ตานคงจะ ดูออกนะคะคือคำว่าดอเด็กซึ่งคำว่าเดทนะคะดอเด็กถ้าว่าเป็นพื้นที่เก็บๆแบบนี้แสดงว่าประเซียน ใหญ่นะคะแต่ว่าประเซียนเล็กนุ่นจะมีที่ว่างอยู่นะคะ นี่เรียนนี้ก็คงจะจ่ายเป็นประเซียน ใหญ่ต่างปีนะคะ ให้ดูจัดๆอีกทีเหมือนกันหมดนะคะสี่เหรียญเราพลิกให้ดูด้านล่างเหลียวหนึ่งเหรียญนะคะ ก็เป็นการผลิตซ่องรูปแบบคือซ่องบล็อกบล็อกประเซียนใหญ่ เนี่ยนะคะธรรมดาประเซียนใหญ่คงไม่มีประเซียนเล็กนะคะประเซียนใหญ่เราดูจากดอเด็กนี่ค่ะ อ่าดอเด็กจะไม่มีพื้นที่ว่างนี่แบบนี้ถือว่าเป็นประเซียนใหญ่เตาไปค่ายค่ะ ราคามากกว่านาเรียนแต่ก็ไม่กี่บาทแต่ถ้าท่านไปพบ พลุกๆกันนะคะ คือไปพบแบบประเซียนเล็กนะคะ เราตั้งเกตติดอเล็กเลียวในใจว่าประเซียนเล็กเลียวนะคะ ก็นำไปขายในร้านที่เขา รับซื้อเหรียญก็จะได้ราคานะคะสมกับที่เราคนหน้านะคะ แต่ถ้าว่าเป็นแบบนี้คือประเซียนใหญ่ ราคาก็ไม่มีนะคะ ตัวหนังสือสวยจังเลยภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะคะ แต่เสียดายเป็นประเทศใหญ่ทั้งนั้นเลย แล้วก็ผ่านการจ่ายมาแล้วไม่ใช่ ยู เอ็น ซี นะคะหายาก นะคะส่งพันห้าร้อยยี่สิบห้าวัดพระแก้วนะคะ ราคาก็หนึ่งบาทเอ็นชัดนะคะ ก็ไอ้ตันลองอ้าเล่นะคะ เพื่อได้ประเทศเล็ก ถ้าประเทศเล็กเราสังเกตติดอเด็กคำว่าเดทนะคะ ก็จะเห็นว่ามีที่ว่าง อ่ากล้องคำว่าตัวโดนะคะ คือตัวโดเด็ก มันมีที่ว่างอยู่มากนึงอ้วมันจะอยู่ครึ่งเดียวนะคะ นั่นก็คือไดเบียนะคะ แต่นี่ก็ถือว่าเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ให้มีความสุขเราได้เก็บเร็วนะคะ สำหรับวันนี้ช่องเรียนของเราของว่วงก็ขอบคุณมากๆนะคะถ้าว่าท่าน มีเมตตาก็กรุณากดไลค์กดแชร์ไม่ใช่เหนื่อยไรนะคะ ไว้จ้ากันก็ไม่รู้จ้าไรยังไม่ได้ ประสบความสำเร็จอะไรสักทีนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ